สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาตามที่สัญญานะคะว่าเราจะมาแกะของติ่งที่เหลือของเราให้หมดนะคะ ก็คือหลังจากที่เราได้จากพี่ช่อง Touchdown มานะคะ แล้วก็มีของที่ได้จากคลิปที่แล้วมาด้วยที่เราแกะ unbox ไปในกล่องสุ่มใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะคะ มาแกะของพี่ Touchdown กันดีกว่านะคะ ช่อง Touchdown นะคะ ทุกคนเขาส่งมาให้เราเป็นของขวัญวันเกิด เป็นอัลบั้ม Hello Future Repackage ค่ะโอ้โหอุ้ยสวยมากแม่ สวยมาก อุ้ยน่ารัก พี่มาร์ค พี่มาร์ค น่ารักมากน่ารักทุกคน น่ารักมาก อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แต่อยู่ตรงจีซองพอดีเลย จีซองอยู่หน้ากลางนะคะ ว้ามา อุ้ยอันนี้สวยอะ่ะ คือธีมเขาว่าเป็นธีมแบบใส่เสื้อมัดย้อมมาทุกคนน่านี่ค่ะทุกคนเฉินเลยอ่าได้แจมินนะคะอุ้ยแจมินยิ้มหวานมากอ่าอ๋อเป็นสติกเกอร์อ่าอันนี้คือพี่มาร์คได้โพลารอยด์พี่มาร์คทุกคนการ์ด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 เปิดมาคนแรกกันก่อนดีกว่าหนึ่งสองสามจีซองอ้าจีซองได้จีซองสองใบเฮ้ยจีซองมาหาเราได้ยังไงอะทุกคนจีซองไม่เคยมาหาเรามาก่อนเลยนะไปไปจีซองเคยมาแต่แบบทำไมมาคู่แล้วมาคู่แล้วทุกคน oh my god ทุกคนจีซอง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 มาเราสองสองใบเลยสองใบโอ้ยดูดีมากอะชอบความแบบความภาพเบอร์เบอร์อย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแค่เท้าปังเด้อรวยสร้อยกันทุกคนเลยเด้ออ่านี่อุ้ยน่ารักมากเฮ้ยดูแผ่นซีดีเขาดิแผ่นซีดีเขาแบบเป็น ยู เอฟ โอ อายาโอโอเคเฮ้ยอันนี้เป็นรูปโลกอันนี้เป็นสติกเกอร์รูปโลกสติกเกอร์สวยทุกอะไรอะได้โปสเตอร์เจมินอีกแล้วชุบอ้ายแฮชันรอง main ของเรานะคะรอง main ของเรารอง main ของเรานะเจโน่ค่ะทุกคนได้เจโน่กับเฉินเลอร์ค่ะทุกคน oh my god เมื่อกี้ก็เป็นของพี่ทัชดาวทั้งสองอันเลยนะคะต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะมาต่อไปกันดีกว่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะได้แฮชันอันที่สองอุ้ยรูปไม่ซ้ำเลยดีใจอ่ะได้อินจุนเรายังไม่ได้อินจุนเลยนะคะที่เปิดมาอุ้ยได้โพลารอยด์ของเฉินเลอร์นะคะได้เฉินเลอร์กับจีซองแต่เฉินเลอร์ไม่ซ้ำนะคะแต่จีซองกาซ้ำไม่เป็นไรถือซะว่าสะสมได้อินจุนนะคะทุกคนอินจุนหรือหรนจินนั่นเองนะคะเบ้าหน้าดีมากได้อินจุนอุ้ยได้ได้แบบได้แบบมาแพ็คคู่นะคะทุกคนบั้มนี้ได้โพลารอยด์ของพี่มาร์คค่ะเฉินเลอร์เฉินเลอร์มาแพ็คคู่เลยเปิดดูอันแรกก่อนน่าจะบั้มฮิโนนะคะ มาดูนี้ก่อน แต่อันนี้รู้แล้วว่าได้ใคร ได้เฉินเลอร์ค่ะทุกคน นี่นะคะ ขอดูก่อน ว้าว แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะทุกคน นี่ มีสองด้าน สองด้าน โอเค นี่นะฮะ คือหนูว่าใช้ไม่เป็น เดี๋ยวค่อยไปทดสอบ เดี๋ยวค่อยไปลองดูนะคะ อันต่อไป มันจะเปิดการ์ดมาให้เหมือนเดิมไหมเนี่ย เปิดให้ ได้การ์ดเจมิน ได้การ์ดเจมินผมดำจีซองน่ารักมาก ทุกคนจีซองน่ารักมาก เจมินยิ้มน่ารักมาก โอ้ฝั่งนี้ดูฟุ้งๆ ฝั่งนี้ดูฟุ้งๆ ส่วนฝั่งนี้ดูแบบฟุ้งๆนะคะ ฝั่งนี้ฟุ้งๆ ต่อไปอันนี้คือน่าจะเป็นของ Hot Sauce นะคะ เป็นโปสเตอร์ โปสเตอร์ Hot Sauce อันใหญ่ใช่ Hot Sauce จิบจิบเตเอ๊ะตาวันดันดวิดเดเอ๊ะนี่ เห็นไหมเห็นแหละอัลบั้มอันนี้ที่เราเคยแกะไปแล้วก็ ไปเด๋อ ไม่รู้ว่ามีการ์ดอยู่ข้างหลัง แต่ว่าล่าสุดก็คือเอาออกมาแกะแล้วนะคะ ได้พี่มาร์กนะคะทุกคน ดีใจ อุ๊ยทำไมมีการ์ดนี้อ่ะ อันนี้คือ การ์ดสองใบ เป็นเฉินเลอร์กับพี่มาร์คค่ะทุกคน อันนี้เป็นเฉินเลอร์นะคะเฉินเลอร์น่ารัก เป็นดู นี่เฉินเลอร์จริงๆด้วย อย่าบอกนะว่าการ์ดคือเขาหวังดี กลัวหนูไม่แกะอีกก็เลยแกะมาให้แล้วแล้วใส่ได้ดี <laughs> หนูว่าพี่เขาหวังดีแน่ๆเลย เขาน่าจะแกะออกมาให้แล้ว ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย <laughs> เขากลัวหนูไม่แกะแม่ เขาก็เลยแกะมาให้หนูเลย ขอบคุณนะคะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยยับยับว้ายตายแล้วเงี้มันเปื้อนนะมันยับอ่ะ อุ้ยดีนะ มันไม่ยับตรงหน้า อันนี้การ์ดอินจุนนะคะ ส่วนอันนี้ อุ้ยจีสอง อันนี้ก็คือเป็นอินจุนนะคะทุกคน เย่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแกะอัลบั้มในวันนี้นะคะ คือก็อย่างที่เห็นว่ามันเหลือเยอะมากก็เลยเอาทำมารวมคลิปกันเลยนะคะ ขอขอบคุณพี่ทัชกับพี่ดาวจากช่องทัชดาวด้วยนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้หนู แล้วก็ขอขอบคุณพี่ที่ส่งกล่องสุ่มมาให้ด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คืออิ่มเอมใจอีกแล้ว <laughs> มันทัชใจนะคะทุกคน เอาเป็นว่าใครอยากให้เราทำอะไรอีก ให้แกะอัลบั้มของวงไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกในคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็รอติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรรอดูกันนะคะทุกคน ไม่ว่ากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ วันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย